รักจริงหรือหลอกดูง่ายนิดเดียว การที่เรารักใครสักคน เราก็หวังดีอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับเขา เช่นเดียวกัน เราก็อยากให้เขามอบสิ่งดีๆให้กับเราเช่นกัน หลายๆคนอาจจะเป็นแบบนั้น หลายๆคนอาจจะไม่ใช่ การเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ หรือมาแกล้งให้เรารักนั่นเองนะคะ หรือมารักเราหลอกๆ เพื่อผลประโยชน์บางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง แล้วก็เรื่องของบนเตียง หลายๆคนอาจจะยังเช็คไม่ออกหรือดูไม่ออกว่าคนรักของเราเป็นแบบนั้นหรือไม่ 3 พฤติกรรมที่บ่งบอกว่าความรักของคุณเป็นรักหลอกๆ พฤติกรรมที่ 1 เขาจะเข้ามาเพื่อเป็นนายของคุณ เขาจะเข้ามาเพื่อบงการชีวิตของคุณ เขาอยากให้เราเป็นในแบบที่เขาอยากให้เป็น เราจะไม่สามารถเป็นตัวของตัวเราเอง เขาจะคิดแทนเราในทุกๆเรื่อง เราไม่สามารถทำแบบนั้นแต่งตัวแบบนี้ก็ไม่ได้ ออกไปทานข้าวกับเพื่อนก็ไม่ได้ คบเพื่อนก็ไม่ได้ เขาจะคิดเบ็ดเสร็จแทนเรา นั่นคือคนที่เขาเข้ามาแล้วไม่ได้หวังดีกับเรา มาแกล้งให้เรารัก เราทำอะไรก็จะผิดไปหมด พฤติกรรมที่2 เขาจะเห็นเราสำคัญเฉพาะบางเรื่อง เขาจะเห็นเราสำคัญเฉพาะในมุมที่เขาอยากจะได้บางอย่างจากเราเท่านั้น หรือเพื่อผลประโยชน์บางอย่างที่เขาต้องการณเวลานั้น เขาจะมาเพื่อแบบเอาใจเรา ในวันที่เขาต้องการอะไร แต่พอหลังจากที่เขาได้ไปแล้ว เขาก็จะกลับมาเป็นอีหลอบเดิม มองเห็นเราไม่สำคัญเช่นเดิม นี่แหละค่ะพฤติกรรมที่2ที่บ่งบอกว่าเขาเข้ามาแกล้งให้เรารัก แล้วก็พฤติกรรมที่3 เขาจะ ไม่แบ่งปันเรื่องของชีวิตประจำวันหรือในเรื่องของความเป็นส่วนตัว เช่นเดียวกัน เขาก็ไม่อยากจะรับรู้เรื่องส่วนตัวของเราเช่นกัน บางทีเราพูดอะไรไปเขาก็ทำเป็นไม่รับรู้ บางทีเราพูดอะไรไปเขาก็ฟังเป็นหูทวนลม นี่แหละค่ะ คนที่เขาไม่ได้รักเราก็เหมือนกันเวลาเราที่ไม่ได้รักใครสักคน เราจะไปฟังความฝันของเขา เราจะไปฟังเรื่องส่วนตัวของเขา มันก็กระไรอยู่ เราก็ไม่ชอบเช่นกัน เหมือนกันค่ะ คนที่เขาไม่ได้รักเรา เขาก็เข้ามาในลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ดังนั้นคนที่เขารักเราจริงๆ เราจะไม่ต้องมานั่งถามเลยว่าคนนี้รักเราจริงไหม เราจะรู้ด้วยตัวของเราเองว่าคนคนนี้เขาจริงจังกับเรามากแค่ไหน แล้วเขารักเราจริงมากแค่ไหน ดังนั้นนะคะแฟนของคุณหรือสามีของคุณมี 3 ข้อนี้หรือไม่ ดังนั้นสาวๆ เราควรพิจารณาและมีสติในการที่จะรักใครสักคน แยกให้ออกว่ารักจริงหรือหลอกนะคะ ฝากไว้คลิปนี้แล้วเจอกัน